สาวเตยคือบ่เฮ็ดคลิปอีกหรืออยากเฮียน สบายดีพี่น้อง กราบทักทายสบายดี FC เบิดสุผู้สุคน สบายดีตอนสวยๆเด้อพี่น้อง ว่าสิได้ไปเกี่ยวข้าวรับจ้างแม่สาวเตยสวน สาวปูก็บ่ได้ไปดอกพี่น้อง เลี้ยงงัวคือเก่า มื้อนี้พ่อติดเวียก พ่อไปเวียกของเพิ่นพี่น้อง ก่อนสิไปเลี้ยงงัวก็เฮ็ดเวียกแถวนี้ก่อนเนาะพี่น้องเอ้ย ช่วงข้าวออก เกี่ยวข้าวบ่ทันแล้ว ไก่สาวปูก็ถืกคุกพี่น้อง ขังไว้ ถ้าบ่จั่งซั้นไปเฮ็ดข้าวพอดีเสียหาย ไปแจวตอด ลงไปตอดกินข้าวพี่น้องเอ้ย ไก่นี่ดื้อพอแล้วได๋ พู้น อดเอาเด้อ พู้นแหละเกี่ยวข้าวแล้วจั่งสิปล่อยเพิ่น เป็นตาอีตนเนาะพี่น้อง ถืกคุกแล้ว ดื้อโพดนั่นแหละ ลงไปหาสับข้าว ขังเป็ดขังไก่ช่วงนี้พี่น้อง ข้าวกำลังสุก ข้าวกำลังออกฮวงข้าวสาวปู นั่น เป็ดก็ถืกขังไว้ อดเอาแหละ เผื่อข้าวแล้วนี่ก็จ่อยเติบเป็ดพี่น้อง บ่ได้ไปไส บางโตก็เป็นเปี้ยเป็นหล่อยพู้นแหละ เผื่อสิเอาออกมาเนาะ พื้นที่มันก็แคบแหน่ ดีแต่บ่บินออกเนาะพี่น้อง หมูของสาวปูก็ยังบ่ทันได้ขายอยู่เนาะพี่น้องเอ้ย ขาดหัวอาหารเนาะ บ่ได้ซื้อหัวอาหารมาให้เพิ่นกินกัน โอ้ เป็นเดือนแล้วพี่น้อง โตจนจ่อยลงเนาะ ขังแยกแม่ อันนี้ก็คือพ่อของมัน ก็อยากขายอยู่เด้พี่น้อง ก็บ่มีคนซื้อเนาะ เพิ่นว่าตอนหำออกจั่งสิมีคนซื้อ เฮ็ดกระจุดกระจอดอยู่หมูก็ได้พี่น้อง มัน อุด อุด มีแต่หำออกเด้อ จักสิกินตัวใด ญาติกันกิน ຊ່ວງນີ້ຫຍ້າບໍ່ຄ່ອຍງາມປານໃດ ຫຍ້າລອດຕາຍພີ່ນ້ອງ ມັນເລີຍບໍ່ຄ່ອຍງາມປານໃດເນາະ. ຊ່ວງຝົນຕົກດຸໆນະ ດິນບວມແຖວນີ້ ບໍ່ໃຫ້ເວົ້າພີ່ນ້ອງ ດິນຫຼົ່ມເນາະ ເຂົ້າໄປຢຽບແຖວນີ້ບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ຕອນນັ້ນ ຊ່ວງຝົນຕົກມັນບວມນ້ຳຫັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລອດຕາຍສ່ຳນີ້ຖືວ່າດີແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຄ່ອຍງາມປານໃດ. ຊ່ວງມີເວລາກໍຕັດໃຫ້ງົວ ຖ້າຊ່ວງໃດບໍ່ມີເວລາກໍບໍ່ໄດ້ຕັດໃຫ້ງົວເນາະ. ກໍຢາກຕັດໃຫ້ທຸກມື້ທຸກມື້ ແຕ່ວ່າຕ້ອງມີວຽກຫຼາຍຢ່າງເນາະພີ່ນ້ອງ ຈຳເປັນໄດ້ຍາດເວລາຕັດໃຫ້ງົວພ້ອມຫຍ້າກໍໄດ້. ພ້າກໍບໍ່ເຂົ້າຊ້ຳ. ສວຍແລ້ວ ຢາກອອກແຕ່ຄອກແລ້ວ.
บรรยากาศมื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน งัวพ้อเฟืองใหม่พี่น้อง แล่นลงอืออู จักงัวไผงัวยา ฮะ บ่อยู่ซ้ำงัวสะปู มีแต่เวินไปแล้วบัดนี้ มื้อนี้มาเลี้ยงงัวนำกันเนาะพี่น้อง เอ้า ไปทางใดเลย
สบายดี
มาทักทายกล้องก่อน มาเบิ่งดูคำถามนะ ที่ส่งให้นะพี่น้อง มาตอบคำถาม FC ที่ถามมาเนาะพี่น้อง สะปูก็บ่จักแนวตอบ และสิให้สาวเตยตอบเองเนาะ ให้เจ้าของเพิ่นตอบเอง เบิ่งคำถาม คำถาม สาวเตยคือบ่เฮ็ดคลิปอีกหรืออยากเฮียน คำถามนี้เนาะ เดี๋ยวสะปูสิขึ้นคำถามให้เบิ่งนะพี่น้อง ตอบมาบัดนี้ เป็นหยังคือบ่เฮ็ดคลิปหั้นนะ
ความจำโทรศัพท์เต็ม
เอาดีๆ เอาดีๆ
ความจำโทรศัพท์เต็ม แล้วกะโทรศัพท์มักค้าง โอ้ ก็เลยบ่ได้เฮ็ด
โดยโทรศัพท์เพิ่นความจำเต็มเนาะพี่น้อง แล้วกะโทรศัพท์มีปัญหาหั้นนะ ค่อนข้างจะเฮ็ดคลิปยากเนาะ เป็นปัญหาหนึ่ง ปัญหาหลักๆ แหละ สะปูก็เคยเจอมาเนาะพี่น้อง และอยากเฮียนอยู่บ่บัดนี้
อยากเฮียนอยู่
อยากเฮียนอยู่เด้อพี่น้อง FC เอ้ย สะปูให้สาวเตยมาตอบเลยเด้อคำถามนี้เนาะพี่น้อง สาเหตุที่น้องเพิ่นบ่ได้เฮ็ดคลิปลงยูทูบก็คือปัญหามาจากโทรศัพท์ ปัญหาหลักๆ สองมาเพิ่นก็อยากเฮียนอยู่เด้พี่น้องเอ้ย <laughs> มาเลี้ยงงัวนำกันมื้อนี้ค่ะ มีโอกาสเนาะ บางทีก็งัวก็บ่ค่อยอยู่ปานใดพี่น้อง ต้องหาโอกาสเนาะ ส่ำนี้แหละวันนี้ <laughs> โอ้ย ขอบใจหลายๆ ที่มาตอบคำถามให้ เลี้ยงงัวต่อบัดนี้ หั้นเด้ ฝนตกลงอีกแล้วพี่น้อง ตกอีกแล้ว คนกำลังเกี่ยวข้าว ฝนตกลงอีกแล้ว สิเอื้อนเลยกะบ่ โอ้ เอาล่ะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย สาวปูก็สิขอโตจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อ พ้อกันคลิปหน้า ฝากพ่อแม่พี่น้องไปกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวปูได้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปแหน่เด้อ สบายดีพี่น้อง